30 70 30 70
กำลังขึ้นฐานครับตอนนี้
ขอบคุณทางยูเย็นการเกษตรนะครับขอบคุณรองอุตังลุยผู้ให้การสนับสนุนครับทีมงานของแสนสิรินะครับ หนึ่งในไทยนะครับ เลข30 70คือเลขกำกับ พยายามดอกเจ็ดสีทองขยับเข่านะครับ
กำลังจะขึ้นฐานตอนนี้เป็นไอยาลาเบิกฟ้าครับ ไอยาลาเบิกฟ้าครับ ตอนนี้กำลังขึ้นฐานครับ ทีมงานแสนสิริครับกำลังที่จุดตอนนี้ครับ อาจารย์สร้างเพิ่นพร้อมแล้วครับผม บูชาฐานครับก่อนที่ทำการจุด นะครับมาลุ้นมันหมาน แสนสิริครับ
แสนสิริ ดาวรุ่งจากบ้านสำโรงมหาชนชัย ทีมงานของแสนสิรินะครับ ขอบคุณทาง อยู่เย็นการเกษตรนะครับขอบคุณท่านรองโอ๊กนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ เชิญตอนนี้ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน แสนสิริ จงโชคดี3 2 1 ไป
โอ้โอ
ดันไปลูกดันไปลูกดันไปพ่อจ๋าแม่จ๋าดันไปดันไป
้ โอ้ควันกบเสียบด้วยกันครับผม
ตัดสองแม่บักใจบักใจ
บรรยากาศทั่วไปครับผมควันครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าจังหวัดที่ใต้เป็นเกลียว เดี๋ยวมันจะเบียดออกก็
ควันคักควันเนี่ย
ควรดำเปื้อเปื้อได้จอยเด้อ
มาแล้วครับ อ๋อไปต่อยครับ
เอาเลยกันนะครับ
อ๋อ
ปลายหางหัก
นี่ครับผม
มาล้อ
<laughs>
ปลายหางขาดอก กลับมาโยกหมุนได้ในองศาที่พอสูงนะ
เบิ่งตอนลงครับตกบ่ไกลครับผมบางนี่นะครับ
ปลายหางขาดอาการดีขึ้นครับ
แสนสิรินะครับ
ไปดาบบานตัวเบอร์เลย
105 คะแนนผ่านไปนะครับ
มันโตก็แล้วมันจะได้ไง
105ผ่านไปครับเห็นแล้วครับ ตกบ่ไกลครับบางนี่ตกบ่ไกลครับ
สองส่วนแล้วกันเด้อผู้เคยหน้าติดฟ้ามีสองส่วนนะครับพอมีปลายหางน้ำนะครับ
แต่ว่าเบาอยู่ครับผม บินบ่สูงปานใดครับ
เลยน้ำไปหางเลยถือว่าปลอดภัยเนาะคุณครับท่านดูด้วย
นี่ครับผมนี่ครับผม
ตามน้ำสองดูด้วยตามน้ำสองอ่ะเอ้ยของดีคนหลายก็ต้องห่วงหรอก
กำลังหมุนลงมาครับ 180ผ่านไปแล้วครับ 180ผ่านไปครับ
แต่เพื่อนเด็กที่ไปแต่พวกข้ามาใกล้เพื่อนเนาะ
หมุนเร็วๆซื้อหัว บ่ไกลครับผม
เป็นร่องนะเป็นร่องนะกำลังได้สอง
นี่ครับผมลงใกล้ๆเฮานี่ครับลงใกล้ๆเฮาครับ
มาเด็ดที่เด็ดกลายเป็นที่เจ็บ
<laughs> ลงบ่ไกลครับ
ไฟใหม่มือเป็นสิ่งบ่แน่นอน
วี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 
ทางงานทำดีที่สุดแล้ว
วีวี บับ
ตั้ง
นี่ นะครับผม
265
265ครับผม
ว่า
265ครับ
นะครับทองภักดี
แต่งตัวบนฐานตอนนี้เป็นไอยะลาเบิกฟ้านะครับ
ไทยสีทองสมจิตมอเตอร์
ไอยะลาเบิกฟ้าครับ
นครโด่งดังอยู่ใหม่ หลานปูตาไรยิ่งสีหนองบัวเทพศิลาติปูทานเจตักตังลุยกุ้งเจริญทรัพย์สอไพศาล อาบรมเย็น นาฬิกานาฬิกาตามเวลา ยี่ห้อคาซิโอ เป็น ทีมงานของเจ็ดสีทองนะครับเตรียมขยับเข้าไปต่อไอโรดานะครับ สอพรพิมลเตรียมต่อสอเทเตอร์ คุยกันครับคุยกัน เสวนากัน ครับทีมงานของเจ็ดสีทองเตรียมต่อไอโรดานะครับ
ครับ
สอพรพิมลเตรียมต่อสอเทเตอร์
อันนี้สอแท็กเตอร์ครับกำลังขึ้นฐานครับ สอแท็กเตอร์ครับบนฐานตอนนี้แต่งตัวอยู่ครับผม ทีมงานของไอระดาเบิกฟ้านะครับบนฐานตอนนี้สี่จุดนะครับผม
ทำเวลาเลยนะครับพี่น้องแฟนมันแท้ ให้เวลาจัก10 20 วินาทีนะครับ ทีมงานของเพชรสีทองนะครับ ขยับไปเลยนะครับเพชรสีทองครับ เพชรสีทองขยับเข้าไป ขยับครับพี่น้องขยับเลยทางไฟทางเบิ้งจากหน้าตาการตลาดนิ่งแจ้งมากครับ ตลาดนิ่งจะโดนอะไร ลงสุดซ่าตกเล็กได้หลายๆขอทีมงานไอรดาเบิกฟ้า จงโชคดี 3 2 1ไป ไปเลยมา ตอบเขาตอบเขาตอบเขาโอ้จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับ หางออกมาแกงวืดวาด ต้องเกียร์ต้องให้ได้นะครับ ต้องเหยียบต้องโยก
โอ้บินสูงอยู่ครับผม
เป็นเกลียวเป็นเกลียว
ไหลครับ
หางหักดีเลย
เอาแม่ หางหักแล้วครับ
รอบต้องจัดเลยปลายหางออกมาเล่นนอกวัน
ตกบ่ไกลครับบังนี่ก็ได้ครับ
วางใดขวางใดในตำแหน่งที่ เห็นถนัดนะครับปลายหางงองอโค้งโค้ง สิงโต
เพชรสีทองเนาะเพชรสีทอง กำลังขึ้นฐานนะครับตอนนี้
โอ้ลำตัวจะเป็นดีเลย
นี่ครับ
หางมันแกง
แล้วก็ขึ้นฐานครับ
ปลายหางแกง
เพชรสีทองครับ
ฟ้า แกงแห้งนะครับปลายหางแกงแห้งนะครับ
180ผ่านไปครับผมไอรดาครับ
เปิดกันเก็บตกกัน วัดสายตากันเลยนะ วัดเลยไอ้ที่พบว่าไผ่200แล้ว วัดคมไผ่ที่คบว่าไผ่
200ต่อไปครับ
นี่
220ผ่านไปครับ
ยกตัวไปกันเลยยกตัวไปกันเลยนั่น
ตอนนี้เพชรสีทองกำลังขึ้นเวทีครับ
มาทาเสียที่เขาอีกแล้ว รอฟังเลขสุดท้ายนะครับ273นี่คู่ขี้คู่คู่
273 ครับ ไอระดา
เอากันบ้าน
เบิกฟ้านะครับ273ครับผม